นั่นแหละนะผมนะอย่างที่บอกว่ามันไม่ออกแล้วนะผมนะเฮ้อโอ้โหโคตรโหดนะผมนะสำหรับตู้ กาชาตัวละครนะผมนะโหดมาก เนี่ยเหลือ180 diamond แล้วเนี่ย ไม่คิดจะมาจริงเหรอ มาเหอะนะ มาเถอะ ได้ยินไหมเนี่ย บันไดให้หน่อย มา โอ้ ย ไม่อยากจะกดต่อเลยอะ คือรู้แล้วนะว่ามันเป็นยังไง คือไม่ได้ลุ้นเลยอะ โอ้ ตายละ
ファーストエレメント。
โอ้โหแม่ง ฮะ อะไรอะ ฮะ อะไรอะ ฮะ คืออะไร ประตูฟ้า ลุ้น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  ยังลุ้นได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะประตูฟ้าทำไมเนี่ย เฮ้ย ฮะ มันจะประตูฟ้าทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าประตูฟ้าเพราะคายตัวเดียวอ่ะ โอ้มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะเกม มึงประตูฟ้าออกมาให้ลุ้นสุดท้ายได้แค่คายตัวเดียว